Betimes Solution เริ่มต้นจากความคิดที่ต้องการให้คำปรึกษา และพัฒนา digital solution ที่ทันสมัย เหมาะสม และได้มาตรฐานให้แก่ลูกค้า ตามแนวคิด Merging Together Experience and World Class Research ผ่านมากว่า 2 ทศวรรษ เราได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการันตีได้จากรางวัล และมาตรฐานต่างๆ ที่ได้รับจากหน่วยงานภายในและต่างประเทศ รวมถึงการขยายตัวอย่างรวดเร็วของลูกค้า ซึ่งเกิดจากความเชื่อมั่นและไว้ใจให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำ Digital Transformation ของหน่วยงาน เพื่อให้บริการและบริหารจัดการให้สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงาน เช่น การให้บริการประชาชน การป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ เป็นต้น ผ่าน 9 โซลูชันหลักของเราคือ 1. Doing Business Digital Service แพลตฟอร์มกลางที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการทำธุรกรรมด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์หลักของหน่วยงาน โดยมีการอ้างอิงกับกฎหมายดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ รัฐบาลดิจิทัล 2. E-Citizen Service แพลตฟอร์มกลางในการรับแจ้งปัญหาโดยประชาชน และติดตามสถานะด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ Digital Channel ของหน่วยงาน โดยมีการอ้างอิงกับกฎหมายดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ รัฐบาลดิจิทัล 3. E-Paperless Transaction Service แพลตฟอร์มในการยกระดับการปฏิบัติราชการอิเล็กทรอนิกส์สำหรับงานเอกสาร ที่สามารถเลือกรูปแบบการอนุมัติ บุคคลที่เกี่ยวข้อง ประเภทลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงรองรับการเชื่อมโยงกับระบบดิจิทัลของหน่วยงานผ่าน APIs 4. Enterprise Data Exchange Service แพลตฟอร์มกลางในการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลให้แก่หน่วยงาน ซึ่งรองรับข้อมูลจากธนาคาร ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อการวิเคราะห์ทางธุรกิจ หรือการสืบสวนสอบสวน 5. Data Governance and End-to-End Data Management Service การให้คำปรึกษาและจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลของหน่วยงาน เพื่อให้ Data Governance Officer ของหน่วยงานสามารถปฏิบัติตามและควบคุมกำกับดูแลข้อมูล ด้วยเครื่องมือและแพลตฟอร์มได้ตามกฎหมาย 6. AI Enablement Service การให้คำปรึกษาตลอดจนการออกแบบ พัฒนาและปรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ให้สอดคล้องกับงานตามภารกิจของแต่ละหน่วยงาน เพื่อยกระดับการให้บริการและบริหารจัดการในยุคนวัตกรรม 7. Combating Cybercrime Service แพลตฟอร์มสำหรับงานสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางไซเบอร์ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การทำธุรกรรมออนไลน์ การรวบรวมหลักฐานทางดิจิทัล และการวิเคราะห์พฤติกรรมที่คาดว่าจะเป็นเครือข่ายอาชญากรรมทางไซเบอร์ 8. Sustainable Cloud Service การให้คำปรึกษา ออกแบบ และติดตั้ง Cloud Adoption เพื่อให้บริการที่รวดเร็ว รองรับผู้ใช้จำนวนมาก เสถียร ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากลรองรับ 9. Immersive Experience Service การให้บริการแบบครบวงจร ผ่านการสร้างประสบการณ์รูปแบบใหม่ โดยการผสานความกลมกลืนระหว่างโลกความจริง Physical World กับโลกจำลองแบบดิจิทัล Digital World โดยสามารถมั่นใจได้ว่าทุกโซลูชันของเราได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยและโปร่งใส สอดคล้องกับกฎหมายดิจิทัลของประเทศไทย เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ได้ Impact กับกลุ่มเป้าหมาย เกิดการใช้งานจริงอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองกับ Insight จริงของแต่ละหน่วยงาน ผ่าน Innovation และทีมงานของเรา